สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ชวนชมพระ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ พรสงค์มา ครับ วานไป หลายงานนะวาน หยุดแค่การถ่ายทำ วันนี้ก็เลยจัดให้ชม ตามความ ถูกใจและไม่ถูกใจ ก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่น้ำใจดีมีน้ำใจนะครับวันนี้ เสนอพระให้ชม สวยตามรูปแบบ ของพรสงฆ์นะครับอืม พยายามหยิบพิมพ์ที่สวยมาให้ดู มีเยอะ แบ่งปันกันนะครับ ทำบุญตักบาตรขึ้นมากับทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธ ถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระสิอาน ในอนาคตการนี้เถิดสาธุแล้วว่านะ ไม่มีอะไรนะครับก็มีเท่านี้ ทำบุญตักบาตรเสร็จก็ ขึ้นมาในเนี่ยครับ นำพระที่สวยมาให้ชม วันนี้มาชมองค์แรกกันนะครับ เมื่อวานผมไปงานบวชนาค งานแต่งงาน แล้วก็ไปงาน สามงานด้วยกันนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะบ้านนอกนู่นวัดอะไรนู่น ทางจังหวัดอยุธยา งานบวชนาค วัดจิราเอ้ยวัด สุขันจิรารามเนี่ย วัดก็มีแม่น้ำล้อมรอบเลยโอ้โหธรรมชาติดีน่าอยู่จังนะครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจไปแถวนั้นอยุธยานะ เดี๋ยวนี้ไม่แล้งแล้วน้ำท่ามีครบไปหมดบริบูรณ์ นั่งรถดูวิวธรรมชาติไป นะครับ นี่ชมพระองค์แรกนะ เป็นสมเด็จเนื้อดีเหมือนกันนะครับ เขียนแล้วก็ น่าสะสมนะครับพระพรสงฆ์ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีมีน้ำใจนะ ที่ ช่วยเหลือ เลี้ยงสุนัขจรจัดนะ มากันนะครับ วันนี้ให้ดูทีมฐานแซมทั้งองค์นะครับ ว่าน้ำบ่อน้ำคลองก็จะไปรองน้ำใจนะครับ พอสงก็ท่องไว้นะ หยิบมาให้ชมพระกันครับ ท่านที่ได้ไปแล้วก็เก็บไว้ดีนะครับพระชุดนี้นะ พระเหนือสวยๆ ครับเป็นผมได้มาจากหลวงพ่อวัดทวีนะ ท่านให้มา เก็บไว้หลวงพ่อสมศักดิ์นะ มรณภาพแล้วสามสิบปีแล้วเนี่ยวัดสร้างมาเนี่ย เลย พระชุดเนี้ยท่านบอกว่าผู้ใหญ่ ให้ท่านมานะพรสงฆ์ เก็บไว้ให้ดีนะว่างั้น ตอนหลักความไฟจริงๆแล้วเนี่ย พรสงฆ์ก็ไม่ได้มาให้ใครชมง่ายๆนะ เศรษฐกิจไม่ดีก็เลยช่วงนี้แหละครับ ถือเป็นโอกาสดี นำพระมาให้ชมกันซะเลยนะครับเป็นพระสมเด็จ เนี่ยชุด เนี่ย วัดระฆัง สวยงามดีนะครับเดี๋ยวดูข้างหน้า ผ่านไปได้ดูข้างหลังบ้างนะ หลังมีรอยหน่อยหนึ่งนะกลับหมากนะ พระชุดนี้ผมให้ใครบูชาไปองค์ละสององค์เนี่ย ครับ เขาขอบูชาเขาขอแบ่งนะครับนะก็ให้ไป ครับ คนที่ได้ไปก็โทรบอกโอ้โหถูกใจมาก นะ ผงพิเศษนี่ขึ้นขาวนวลเลยนะ ครับ ทำแบบคนเก่าๆเขาสร้างเนี่ยนะ ทำให้เรา ดูแล้วก็ น่าประทับใจนะครับ อันนี้คราบน้ำปูนเนี่ยขึ้นมาขาวเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ยนะ สวยงามจริงๆนะมีทั้งเขียวทั้งแดงคราบน้ำปูนเนี่ยขึ้นมาโอ้โห นี่ไม่ใช่คราบแป้งนะเขาเรียกคราบน้ำปูน ครับ คราบแป้งจะขาวนวลนะ นี่เป็นคราบน้ำปูน อ่าองค์ที่สองนะครับ องค์นี้ไม่มีเส้นวาสนา เนื้อหนกนุ่ม เนื้อจะออกไปทางผงขยาศาสตร์นะ ก็ที่แหละครับพรสงฆ์จัดให้ ชมแบบตาม สไตล์ของอ้าว ของพรสงฆ์เลยนะครับวันนี้ ดูกัน ก็หายไปหนึ่งวัน ครับ ที่สิบเก้าไม่ได้ลงลงยี่สิบนะ ไปแต่เช้านะ สวยงามดีนะครับพระพรสงฆ์ ผมอยู่มีคนโทรมาถามผมเยอะว่าอยู่แถวไหนนะผมอยู่ อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีกับใกล้ๆรังสิต อยู่ตรงข้ามกับโรงกระสาบนะ โรงกระสาบ เนี่ยใครมารังสิตเนี่ยมาจากสระบุรีก็มาทางรังสิตอยุธยาเนี่ย ผมอยู่จะต้องผ่าน ชุมชนที่ผมอยู่ก่อนนะ แล้วถ้ามาจากกรุงเทพมาจากนนทบุรีก็ต้องผ่านรังสิตมาสองกิโลนะเหมือนกันนะครับ บ้านผมอยู่เนี่ย อำเภอคลองหลวงนะครับ เขาเรียกว่าชุมชนคลองสิบห้านะชุมชนสิบห้า เนี่ยพอหลวงก็เอ่อพอสงฆ์ก็เสนอพระมาหลายเดือนแล้วนะครับให้ชมกัน คนก็บูชาไปเยอะพอสมควรนะ ผู้ที่จองมาก็ยังมีอยู่นะผมก็แบ่งให้ทุกคนแหละครับ ไม่เก็บเอาไว้ เก็บไว้แต่พอ พอ พอที่เราชอบนะที่ไหน เรามีเยอะเราก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะ ไปที่ไหนโอ้ผมเข้าไปเลี้ยงหมาเมื่อเมื่อวานลมแทบจับมันร้อนน่ะ นั่งรถไปก็ร้อน ไม่มีแดดก็ร้อน เพราะอากาศมันร้อนนะ อากาศสำคัญมากๆนะครับ ร้อนแล้วทำให้เรา อาจจะเป็นลมได้นะ เดี๋ยวจะหาว่า ไม่เตือนกัน ร้อนจริงๆนะครับ วันนี้จัดพิมพ์ใหญ่ให้ชมห้าองค์เลยนะครับพิมพ์ต่างเนื้อพิมพ์ต่างพิมพ์ นะครับ ต่างที่สถานที่กันนะเดี๋ยวมาดูกัน นะวันนี้ ว่าสวยแบบไหนอะไรกันยังไงนะครับ ห้าองค์เนี่ยองค์องค์ที่สองนะครับ ที่แรกว่าจะเอาสามแสนขึ้นไปสักองค์นะ ไม่ขึ้นละเดี๋ยวให้ชมพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลย ห้าองค์นะครับ นี่องค์ที่สามนะครับ ผงปูนขึ้น นี่ปูนนี่ได้รับความ น้ำปูนไงขึ้นมา มองให้เห็นนะคณะข้างหลัง ครับ ครับ เมื่อก่อนอาจจะมองนะพระเขียวๆแดงๆอะไรอย่างเงี้ยดำๆเงี้ยโอ้โหเป็นพระ ลิเกอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้เป็นพระเศรษฐีไปแล้วนะ บอกซะก่อนเลยใครมีเก็บไว้เลยนะครับ รับรองได้ หายากมากๆนะ คนอื่นเขาอาจจะมีเยอะนะเป็นบางคน พรสงฆ์ก็ได้แม้เท่านี้นะครับ อันนี้พิมพ์พระประธานใหญ่นะครับ สวยงามจริงๆครับแป้งน้ำปูนขึ้นมา ผงวิเศษที่ขาวนวลเลยเจ้าประคุณเอ้ยนะ ชมกันนะครับ นี่บางคนบูชาเหมาชุดเลยนะ ที่ผมลงมา ใน แผ่นรองสีแดงเนี่ย บางคนเขาโทรมาเลยนะบูชาเหมาชุดเลยนะพี่พรสงฆ์ หลายๆองค์พรสงฆ์ก็แบ่งให้นะราคาก็พอสมควรแต่องค์เดียวมันก็ยังว่าเลยเนาะ มันก็แพงหน่อยครับ หลายองค์ก็ถูกหน่อย เพราะเป็นพระเนื้อสวยนะครับเนื้อดีด้วยนะ จะอาจจะซื้อที่อื่นอาจจะยังไงผมไม่รู้นะเขาว่ากันไปเถอะ อาจจะเป็น ร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรแต่พรสงฆ์เนี่ย เท่านี้แหละครับ หลักพันต้นๆนะ ก็ได้เป็นค่า เลี้ยงสุนัขจรจัดเท่านั้นแหละครับ พูดถึงหมาเนี่ยมันร้อนนะวันนึงผมตักน้ำเป็นสิบสิบถัง ตักน้ำในอ่างใหญ่ในบ่อใหญ่ มีบ่ออยู่นั่นนะสามสิบฝาไร่นะครับ เอาน้ำไป พอเอาข้าวให้หมาเสร็จแล้วก็ไปล้างถังแล้วเราก็ตักใส่น้ำ มาตามจุดเดิมที่มี หมาอยู่นะหมาก็กินมันร้อนนะแลบลิ้นแหกๆต้นไม้ก็นอนโคนต้นไม้ เยอะแยะนะ น่าเห็นใจอยู่ทำไงได้ ถึงก็ต้องมีการฉีดยาวัคซีนการพิษสุนัขบ้า บ้าจริงๆนะบ้าน้ำกัดเราเลยนะไม่สนใจเลย เคยกัดคนที่ไปเลี้ยงหมามาแล้วไปด้วยกัน จะเลือดจะล่ามันงับเอา เราก็ต้องฉีดยาป้องกัน อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเส้นวาสนาขึ้น ตรงชิ่วเลยนะครับเป็นพระ สมเด็จ วัดระฆังโคสิทารามนะครับพิมพ์วัดระฆังนะ สวยงามมากนะครับเห็นแล้วก็ เช่นใต้ทิพย์พระทิพย์เนี่ยเห็นนะชัดเจนเลยนะท่านดูเอานะครับ เป็นพระพิมพ์ที่ ไม่ค่อยมีนะ พรสงฆ์ไม่ได้ค่อยออกให้ใครได้ชมนะครับ พิมพ์พระประธานใหญ่ พูดถึงบางคนก็เหมาชุดเลยนะเพื่อนๆนะเขาเหมาชุดเลย พรสงฆ์ก็ให้นะครับไม่แบ่งแบ่งให้ทุกคนเลยนะครับไม่ ไม่ อีหลักอีเหลือไม่รอช้านะ เขาบูชาไปก็ช่วยเลี้ยงสุนัขจรจัดนะ เอาพอสมควรขอบคุณมากนะครับ ที่อันที่ได้รับพระไปแล้วเก็บไว้ให้ดีนะ เออเดี๋ยวจะมา หมดแล้วก็หมดใครจองก่อนผมก็ให้ก่อนละครับนะ ได้ไปแล้วก็ นะผมไม่รับคืนนะไม่มีตังคืนให้รับพระเอานะ ท่านก็เก็บไว้เถอะนะครับ ของดีถ้าเราไม่ชอบให้คนอื่นก็ไป ถ้าชอบก็บูชาไปนะครับบูชาไว้นะครับ อันนี้ก็ ดูแล้วนะครับ ทำให้มีเสน่ห์นะครับ น้ำบ่อน้ำคลองก็ยังเป็นรองน้ำใจเขาว่าอยู่นะ เนี่ย นี่เสนอให้ชม นะครับ ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่เหลือเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศลทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนต้องเอาไปเผาไฟเนี่ยผมจะไปงานศพเขาคุณย่าคุณยายของคุณแม่ผมนะ ภรรยาผมนะเสียชีวิตอายุเก้าสิบสามนะ เปิดสองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบสามแม่หวยออกพอดี ถูกกันสนั่นลั่นกลุ่มนะอ้าวว่ากันไป ครับ ไปดูบ้านนอก เขามีกองดงกองยาวลำกันสนุกสนานนะ เฮฮากัน เนี่ยมันก็ ทำให้เกิด ความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะ คนบ้านนอกเราเนี่ย สมเด็จ ไม่ค่อยมีกันนะครับหาดูเหอะได้รับรองได้ ที่พรสงฆ์แบ่งให้เนี่ย ไม่ค่อยจะมี อ่าองค์ที่สามผ่านไปนะครับให้ดูข้างหลังด้วยนะครับ ผงวิเศษขึ้นปึ้งเลยนะครับมีคราบน้ำปูนโผล่มานิดๆนะ หลังเขาก็สวยดีเหมือนกันนะวันนี้เสนอ ที่แรกว่าจะให้ดูพิมพ์ฐานแซม แต่ไม่เป็นไรชอบพิมพ์ใหญ่ๆสวยดีนะ อันนี้ผงพิเศษขึ้นขาวนวลทั้งองค์เลยนะครับดูให้ดี เป็นเม็ดนะขาว บางคนบูชายกชุดเลยนะผมก็ให้นะ ผมไม่หวงใครหรอกครับ บางคนก็จองไว้ก็มีนะ ขอบคุณมากนะพี่ ผู้มีพระคุณจริงๆเลยก็คืออาจารย์เชนะ ให้ความรู้ให้การศึกษาดูพระ โทรมาคุยกันเรื่อยอาจารย์เช นะครับเนี่ย องค์นี้เนื้อนะ เขาเรียกเนื้ออะไรเนี่ยเนี่ย ผงพิเศษขึ้นขาวเป็นกุนเลย หนึกนุ่มนะ กังใสนะเนื้อกังใส พระนี่แข็งแก๊กๆเลยนะครับ ใหญ่ไปบูชาขึ้นคอแล้วก็ไม่อายใครหรอกครับพระเนื้อแบบนี้นะ ไอเราจะไปหาโอ้โหเก่าๆผมปล่อยไปองค์หนึ่งอ่าผมให้เขาบูชาไปองค์ หนุ่มมาจากคลองหลวงนะ ขอออกชื่อสักนิดหนึ่งนะ พระเก่าๆนะ องค์เดียวหมื่นห้าวันนั้นเขาสู้เขาชอบนะ เอาไปเลย สมเด็จ ไอเราก็จะเรียกสักห้าหมื่นก็แหมเกรงใจ วันละครั้งเขาบอกชอบเขาดูแล้วเป็นร้อยๆเที่ยวพระองค์นี้ ก็เลยให้ไปชอบกันนะครับแบ่งปันก็เรียกแบ่งปัน ให้ไปเลยนะฮะ ทั้งหมด ห้าองค์ให้ไปองค์เดียวเลย เขาบูชาไป ก็เลยเอาพระอื่นๆไปหลายองค์ ก็บอกว่าแหม ขอส่งเอ้ย ได้อย่างนี้ชื่นใจมากนะ แบ่งให้บูชาละครับไม่หวง องค์นี้สวยงามจริงๆนะพระเนื้อกลางใสนะ ผงวิเศษแข็งนะกระทบกันดีนะแก๊กแก๊กแก๊กเป็นองค์เลยนะครับเนี่ย ผมไปชอบไอ้แต่วงเมื่อวานแหมเป่าสนุกสนาน คุณลำกันลำก็ได้ดูเหือก็ย้อยหอยมาถ้าประคุณเนื้อแดดเปรี้ยงๆจะบางงามเอ้ย บ้านนอกอ่ะไม่รู้จักเหนื่อยแล้ว แต่ตัดแต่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 กองยาวเขาเป่าไอ้กองแต่วงเนี่ยเขาเล่นโอ้โหดีมากนะ ผมว่าแหละ มันจะเห็นดีมันก็มีความสุขคนบ้านนอกเขาไอ้คนบ้านเรากรุงเทพเขาเรียกกรุงเทพจริงๆแล้วไม่ใช่กรุงเทพอะ คนนี้ยานรังสิตไปเนี่ยจากปทุมเนี่ยโอ้โห หลังมาได้ดู จังหวะอะไรก็ใส่กันแหลก นะรถ ต่อขึ้นรถมาเนี่ยแหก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  แทบจะหงายท้องนะครับเนี่ย ผมก็ไปยืนดูเขานะครับองค์นี้องค์ที่สี่เรียกเนื้อกลางใส นะ ไม่ใช่เนื้อไอ้นี่นะ สังกะโลกนะเขาเรียกกลางใส ดูข้างหลังเขาเนี้ยนะฮะสวยงามจริงๆพระองค์นี้ ศูนย์แปดหกศูนย์หนึ่งแปดสามเจ็ดสองหก ที่ผมไม่ได้มาวันนึงเมื่อวานเขาลงโอ้ก็โทรหากันนะ อ้าวโทรก็โทรกันไม่เป็นไร ไอ้ผมก็ติดอยู่งานบวชบ้างงานแต่งบ้างเมื่อวาน สองงานเลย ครับ ที่สี่อ้าวองค์สุดท้ายองค์ที่ห้าอ้าว แหมองค์นี้แหม พิมพ์เก่าเลยเนี่ยพระ คนตั้งใจมาหาผมเนี่ย ผมจะเอาองค์นี้ให้ได้พี่สมคิดราคาไงผมก็ให้ผมไม่ได้เรียกร้องอะไรแต่เป็นพระเก่าอะนะ ให้เขาไป เป็นบุญวาสนาของเขาเนี่ยถ้าบางคน ไม่เป็นบุญวาสนาก็ไม่ได้นะครับนี่เขาเป็นบุญวาสนา เขาได้ไปเลยเมื่อวาน ผมก็ให้เขาแล้วครับ เพราะผมไม่ค่อย หวงใครนะ ดูด้วยน้ำใจมาน้ำใจงาม น้ำใจดีมันก็แบ่งปันได้นะพวกฝูงกัน คิดอะไรมากนะ บอกน้ำบ่อน้ำคลองก็ยังไปลองน้ำใจ ไอ้ประเภทอย่างเราเนี่ยว่า เจอคนมีน้ำใจหยิบยื่นจะตังให้เราก็เอาแล้วเนาะ จะไปทุกข์อะไรมากนะครับ ครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขไม่ต่ำฝ่าคนไม่จนฝ่าใครคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ คิดเงินให้ได้มากองคิดทองก็ขอให้เพิ่มพูนขึ้นมานะ นะ น้ำอะไรที่ว่าอร่อยนะครับ ที่ว่าดีที่สุดก็ยังเป็นรองน้ำใจนะครับที่ อยู่ในการพรสงฆ์แล้วยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับแล้วก็ยัง ให้ความสนใจนะครับ ขอบคุณท่านมากเลยนะครับวันนี้ นะครับมีความสุขมากๆนะครับอ้าวดูข้างหน้าดูข้างหลัง องค์สุดท้ายนะครับ อย่าลืมพระอรหันต์พระในบ้านนะ อย่าลืมทำบุญตักบาตรนะ มีโอกาสทำซะนะครับ มากน้อยนะแล้วแต่ ข้างหลังนะครับข้างหลังดูดีธรรมชาติดีเหลือเกินผงวิเศษที่ขึ้นขาว คราบน้ำปูนนี่ขาวชุ่มเลยนะครับผสมคราบแป้งนะครับ ร่ำรวยโชคดีมีเงินใช้ เป็นเศรษฐีด้วยกันทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับเขาเรียกว่ามีแบ่งปัน มีมากแบ่งให้กับคนไม่มีบ้างนะครับท่านก็จะมีความสุขเอง นะครับ ดีกว่าเราได้มามากมายเงินทองนะเขาเรียกว่าเงินอะไรเสน่หา นะใครให้มาบ้างอะไรบ้างเราก็เหลือเราก็แบ่งปันให้กับคนที่ไม่มีใช้จ่าย รับรองได้นะครับ มีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ